สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีเมษเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ที่ภพกัมมะกัมมะแปลว่าการงานนะครับแล้วก็มีเรื่องครอบครัวด้วยมีเรื่องรถด้วยนะครับไล่มาตั้งแต่รถเล็กๆยันรถใหญ่ที่คุณใช้อยู่เลยของคนราศีเมษนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปให้ฟังตั้งแต่เมษยันมีเลยนะครับทั้งหมด12คลิปก็คือ12ราศีในเรื่องของดาวเสาร์ย้ายบทสวดดาวเสาร์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแยกคลิปให้ด้วยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีเมษก่อนว่าจะเจออะไรบ้างใน2ปีครึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะขอพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์จนถึงปลายปี63นะครับดาวเสาร์จริงๆแล้วเขาอยู่แต่ละราศีเนี่ย2ปีครึ่งแต่ผมจะพยากรณ์ให้จนถึงปลายปี63และคลิปต่อๆไปก็จะเป็นเริ่มต้น ปี64จนถึงปลายปี64แล้วก็อีกครึ่งปีของปี65นะครับยังไงก็ลองติดตามไปเรื่อยๆสำหรับคลิปของผมนะครับมีประโยชน์มีสาระทำนายดวงด้วยแล้วก็สอนดวงด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งกดแจ้งเตือนกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับเราช่วยเหลือแบ่งปันกันมาเป็นญาติมาเป็นพี่น้องกัน ทาง YouTube กันก่อนนะครับสักวันหนึ่งคงได้เห็นคลิปที่เห็นหน้าตากันจะๆบ้างแหละนะครับ โอเคครับมาทำนายดวงกันเลยคนราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มแรกพูดไปแล้วว่าเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับครอบครัวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดความมั่นคงขึ้นได้2ปีครึ่งนี้ แต่อย่ากระนั้นเลยคิดว่ามันดีตลอดเวลาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนของคนราศีเมษเนี่ยเป็นดาวอังคาร ต้องขยันเท่านั้นนะครับคนราศีเมษเนี่ย มีข้อดีหลายอย่างแต่ข้อเสียที่สุดของคนราศีเมษคือดวงไม่ค่อยดีนะครับจะเจริญได้จะมีความสุขได้จะประสบความสำเร็จได้ ขยันมาอันดับหนึ่งเลยเรื่องความโชคดีคนช่วยเหลือมาทีหลังนะครับแล้วก็คนราศีเมษเนี่ยถ้าละทิ้งความสะใจความเอาแต่เรื่องตัวเองได้เนี่ยทุกอย่างจะดีมากๆเลยนะครับ คนราศีเมษเนี่ยโชคร้ายอีกเรื่องหนึ่งเวลาดวงเมืองเป็นอะไรเนี่ยคนราศีเมษเนี่ยจะกระทบกระเทือนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงยามที่เสาเขาย้าย มาเป็นภพกรรมะให้นะครับคุณจำไว้เลยว่างานคุณดีขึ้นแน่ๆแต่ที่แน่ๆคุณต้องขยันขยันขยันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วดาวเสาร์ที่เขาย้ายมาภพกรรมะเนี่ยเขาจะส่งพลังงานให้คุณนะครับจริงๆแล้วถ้าคุณจะพิสูจน์เรื่องของดวงเนี่ยก็ได้คนราศีเมษอยู่เฉยๆทำตัวปกติขยันยังไงก็ขยันอย่างนั้นนะครับขี้เกียจยังไงก็ขี้เกียจอย่างนั้นดูซิว่าดาวเสาร์ในภพกรรมะเนี่ยในภพการงานเนี่ยจะสร้างงานให้คุณสร้างความมั่นคงในเรื่องของงานให้คุณได้ไหม2ปีครึ่งถ้าคุณอยากพิสูจน์นะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะพออนาคตดาวเสาร์ไปอยู่ตำแหน่งที่ดีอีกคุณก็ดูซิว่ามันเป็นยังไงแต่ผมถามว่ามันไม่คุ้มเลยถ้าคุณจะรออย่างนั้นเพราะดาวเสาร์อยู่ราศีละ2 ปีครึ่งคิดดูสิกว่าจะย้อนกลับมาเป็นภพกรรมะอีกโอ้โหใช้เวลาเป็น10 ปีเลยนะครับหลาย10 ปีเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณขยันขยันขยันท่องไว้เลยคำนี้และคุณคนราศีเมษจะประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของงานนะครับต่อไปนะครับเรื่องของครอบครัวคนราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง คุณต้องระวัง ย้ำคิดย้ำทำเรื่องเก่าๆทะเลาะกันเรื่องเก่าๆเอาเรื่องเก่าๆมาพูด2 ปีครึ่งนี้ขอให้ละวางเรื่องนี้เลยนะครับ ใครที่ขายของเก่าอยู่ปีนี้ถือว่าสำเร็จดีใครที่ทำโครงการระยะยาวถือว่าสำเร็จดีนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับบ่อปลาไร่ ทำไร่ทำนาถือว่าสำเร็จดีนะครับใครราศีเมษแล้วทำเรื่องพวกนี้อยู่ถือว่าใช้ได้นะครับ เรื่องของดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนะครับเวลาดาวย้ายมาดีมันก็ต้องมีเรื่องเสียนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องจัดให้เป็นหมวดหมู่เป็นเรื่องๆเฮ้ยปีนี้นักพยากรณ์ก็บอกว่าเรื่องงานคนราศีเมษดีแต่เรื่องครอบครัวจะระวังจะทะเลาะกันในเรื่องเก่าๆอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาพูดคุณก็แยกสิดีคืออันนี้เสียคืออันนี้เอ้ยเราจะทำแบบนี้ให้ดีแบบนี้ที่ไม่ดีอย่าไปทำบอกคนในครอบครัวว่าเฮ้ยเราไม่เอานะเรื่องเก่าๆยังไม่ต้องมาพูด2 ปีนี้ขอให้ในเรื่องการงานเราจะได้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันเห็นไหมถ้าคุณรู้ดวงแล้วแยกเป็นเรื่องๆได้คุณจะโอเคมากนะครับอันนี้คือประโยชน์ของการดูดวงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะคนราศีเมษไม่มีอะไรมากนะครับแต่ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งว่า2 ปีครึ่งเนี่ยงานการดีตลอดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันจะมีดาวจรตัวเล็กๆนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวมันจะมีดาวอังคารเนี่ยมาเจอดาวเสาร์ในภพกรรมะ มันก็จะเกิดเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพยากรณ์ให้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับดาวเล็กดาวน้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยากรณ์ให้หมดและทุกราศีด้วยนะครับใครที่เข้ามาติดตามเข้ามาฟังทุกราศีจะได้สาระความรู้ได้มีวิธีการป้องกันตัวนะครับจะได้มีคลิปสวดมนต์ประจำวันประจำเดือนประจำราศีให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับราศีเมษ ดาวเสาร์ย้ายมาภพกรรมะก็มีประมาณแค่นี้แหละนะครับ ดาวป้องแป้งที่ผมเคยพูดดาวรายเดือนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตัดคลิปให้ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคนราศีเมษไปก่อนนะครับสวัสดีครับ